สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับวันนี้มาพบกับวิชา สังคมศึกษานะครับ ศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ ในเรื่องของ การรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจท้องถิ่นนะครับ apiwat นะฮะ อยู่เรื่องของเศรษฐศาสตร์นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจท้องถิ่นเนี่ยเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการรวมกลุ่มที่มีเป้าหมายเพื่อแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจท้องถิ่นในด้านต่างๆนะครับเช่นหนึ่งเลยปัญหาท้องถิ่นปัญหาทางเศรษฐกิจท้องถิ่นหนึ่งเลยนะฮะก็คือการขาดความรู้เรื่องการตลาดนะครับ ขาดเงินทุนและเทคโนโลยีที่ทันสมัย นะครับราคาผลผลิตตกต่ำ นะครับการคมนาคมที่ไม่การขนส่งที่ไม่สะดวกนะครับรวมถึงต้นทุนการผลิตที่เพิ่มสูงขึ้นอันนี้คือความรู้จากอจทนะครับขอบคุณมากเลยนะฮะต้องต้องขอขอบคุณอจทที่ให้ความรู้ตรงนี้มานะครับ เป้าหมายของการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจในท้องถิ่นเนี่ย ก็คือหนึ่งเลยนะครับผม ก็คือแก้ไขปัญหาราคาสินค้า นะครับแก้ไขปัญหาพ่อค้าคนกลาง การแก้ไขปัญหาระบบชลประทานนะครับ การแก้การแก้ไขปัญหาตลาดการรับซื้อสินค้านะครับแล้วก็สุดท้ายเลยก็คือการแก้ไขปัญหาเงินทุน และการแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินนะครับปัญหาทั้งหมดนี้คือมัน เป็นเป้าหมายในการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจท้องถิ่นนะครับ เราจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้นะครับด้วยวิธีการใดนะครับก็ ไปดูว่าจะทำยังไงนะครับ ก็คือรูปแบบของการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจในท้องถิ่นเนี่ยเราก็จะแก้ไขปัญหาเมื่อที่พูดมาเมื่อกี้ได้เช่นเราต้องตั้งสหกรณ์การเกษตรขึ้นมาตั้งสหกรณ์ร้านค้านะครับกลุ่มแม่บ้านนะครับกลุ่มสหกรณ์ออมทรัพย์และกองทุนหมู่บ้านนะครับ ก็ในที่นี้ก็ก็จะพูดถึงนะฮะ สหกรณ์การเกษตรนะครับ แล้วก็สหกรณ์ร้านค้านะครับที่รวมตัวกันขึ้นมาเพื่อที่จะ ทำให้สินค้าในหมู่บ้านของเราเนี่ย มีการกำหนดราคาสินค้ากันเองนะครับแล้วก็มีตลาดในการซื้อขายกัน นะครับนี่มีกองทุนแม่บ้านนะครับว่าแม่บ้านเราจะทำอะไรนะครับขายแล้วก็เอาไปไว้ในร้านค้า สหกรณ์ นะครับประจำหมู่บ้านนะครับเพื่อให้คนในท้องถิ่นได้ซื้อนะครับหรือคนในต่างถิ่นที่จะมาซื้อก็ให้มาซื้อที่หมู่บ้านของเราได้นะครับ สหกรณ์ออมทรัพย์นะครับก็เอาไว้ออมเงินของคนใน สหกรณ์นะครับที่มีเป้าหมายตรงกันคือมีการแบ่งการปันผลออมเงินออมทรัพย์ไปลงทุนในชุมชนนะครับเพื่อเกิดผลประโยชน์และพอปันผลมาก็ได้ผลที่เท่าเทียมกัน นะครับกองทุนหมู่บ้านนะครับก็จะได้รับเงินจากรัฐบาลนะครับเพื่อไปพัฒนานะครับ ธุรกิจส่วนตัวของแต่ละคนนะครับ ในที่นี้นะครับความหมาย นะครับของ ออมทรัพย์ก็คือการรวมกลุ่มของคนในชุมชนเพื่อประโยชน์ทางเศรษฐกิจนะครับและสังคมร่วมกัน นะครับความสำคัญหลักๆเลยก็เป็นการรวมกลุ่มเพื่อช่วยเหลือการทางเศรษฐกิจสร้างความเข้มแข็งให้แก่ชุมชนเพื่อสามารถ พึ่งพาตนเองได้นะครับ จุดประสงค์ของการรวมกลุ่มออมทรัพย์ก็จะมีหนึ่งส่งเสริม ให้เกิดการออมในชุมชน นะครับช่วยในด้านของเงินกู้สมาชิกในอัตราดอกเบี้ยที่ถูกนะครับสนับสนุนส่งเสริมการประกอบอาชีพแก่สมาชิกนะครับประโยชน์ที่ได้รับในสมาชิกถ้าใครอยู่ในสมาชิกออมทรัพย์กลุ่มออมทรัพย์ต่างๆก็จะหนึ่งเลยสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจสองนะครับได้รับเงินผลตอบแทนนะครับสามสามารถกู้ได้ถ้าจำเป็น กู้ได้ นะครับถ้าจำเป็นเท่านั้นนะฮะแต่อย่าจะกู้เยอะเกินไปไม่ดี นะครับต่อมามีส่วนร่วมในการจัดการบริหารนะครับ นอกจากคุณจะมีเงินลงทุนใน ส่วนของคุณแล้วคุณก็ยังมีส่วนร่วมออกความคิดเห็นได้ว่าคุณจะต้องบริหารจัดการยังไงนะครับต่อไปประโยชน์ต่อท้องถิ่นเมื่อกี้ประโยชน์ต่อสมาชิกต่อไปประโยชน์ต่อท้องถิ่นก็คือหนึ่งระบบเศรษฐกิจในท้องถิ่นเกิดความเข้มแข็ง นะครับต่อมาท้องถิ่นสามารถพึ่งพาตนเองได้นะครับ สุดท้ายเลยเกิดการพัฒนาอาชีพระบบเศรษฐกิจในท้องถิ่น นะครับ และสุดท้ายจริงๆเนี่ยคือสร้างรากฐานความเข้มแข็งให้กับชุมชนของตนเอง นี่คือเป้าหมายหลักๆของการรวมกลุ่มออมทรัพย์นะครับ ครูก็มีคำถามอยู่สามคำถามนี้นะครับซึ่งจะฝากเป็นใบงานให้กับพวกเรานะครับและสร้างอัลบั้มขึ้นมา ในเทอมนี้นะครับในใบงานที่ชิ้นสี่สิบเอ็ดก็คือเทอมที่หนึ่งชิ้นที่หนึ่งของเทอมที่สอง นะครับยังไงก็ฝากให้นักเรียนตั้งใจทำแล้วก็ ทำงานให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับฟังนะครับเป็นเรื่องราวของกลุ่มออมทรัพย์สั้นๆนะครับแล้วชั่วโมงต่อไปเราไปดูว่ากลุ่มออมทรัพย์ที่ครูจะพูดถึงนั้นคือเรื่องอะไรนะครับขอบคุณครับผม